ฮัลโหล ฮัลโหลเวอร์ เอาไปไหนอะ ว้าวเอ้ยกูเอ้ยว้าว <laughs> มาไล่ห่างก่อนแล้วกัน
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter World ก็เป็นภาค Iceborne นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาช่วย quest SOS นะครับ ไม่รู้ว่าดึกขนาดนี้นี่ยังมีคนทำ quest อยู่หรือเปล่า ไป ไปเราไปดูกันก่อน
そうそう。
สวัสดีน้องสาว โอ้โห น่ารัก ระดับ master rank เลยแล้วกัน ดูดิ เอ้า อยู่มีคนอยู่เหรอ เว้ย เว้ย ตัวนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ไหนยากกว่ากัน ลองตัวนี้มั่งแล้วกัน เอ้า หลุดไปแล้ว สงสัยสู้ไม่ไหว อย่าเพิ่งดีใจเย็น quest หลุดไปแล้ว เดี๋ยวดูอีกทีดิ หลุดไหม อ๋อ มีคนเข้าไปช่วยแล้ว อืม เอาคนนี้แล้วกันอะ แม่เจอกันบ่อยมากเลยอ่ะ อ่า มา เดี๋ยวขอกินอาหารไปเลยแล้วกัน ไปตามรอยมาเลยลูก อยู่ไหน เอาอยู่นี่เหรอ พอแล้วแหละ โอเค มีก้อนหินให้เรา เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นแมลงไม่เอา <coughs> ทำไมทำเสียงหล่องั้น <laughs> ทำเสียงหล่อหรือเจ็บคอ อ่ะ ใส่ผ้าคลุมก่อน ใจเย็น เจ้าตัวนี้มันไม่ใช่ตัวธรรมดา ตามันแดงอยู่ใช่ไหมเนี่ย อย่างเงี้ยสู้ยาก อ๋อ อ๋อ ไม่ถึง อื้อหือ เอาหางมาก่อน เอ้ย หาง หาง เฮ้ย เอาหัวก็ได้ หักมันก่อน อื้อหือ ใช้ดาบยาวนี่เราต้องโดดให้คล่องนะครับ หรือถ้าใครเคาน์เตอร์นะครับ เก่งๆนะฮะ เคาน์เตอร์หลบ skill เอ้ยหลบ skill หลบท่าโจมตีของ เหล่า monster ได้นะฮะ อ๋อ มีปืนมาช่วยแล้วนะครับ กระโดดหลบฮะ เราไปเหยียบโดนน้ำลายของมันนะฮะ เราต้องกระโดดกิ้งกระโดดอุ้ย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 นี่นะฮะ เราต้องกิ้งกระโดดนะฮะ นี่นะครับ กด spacebar อะ นี่คุณจะมาช่วยหรือคุณจะมาป่วนเนี่ย มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ โอ้ปืนลูกซอง เพื่อนเราสายถาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถากให้ เดี๋ยวถากให้เพื่อน เอาไปเลย เอาให้คุณ โอ้ย โอ้ย โอ้ มัน มันใช่ท่านั้นพอดี เพื่อน จับหกดิเพื่อน อืม รอเลยกู ขอหางได้ไหมเนี่ย ตัดหางหน่อย เฮ้ย เมื่อกี้มันถากแล้วนี่หว่า แต่แผลมันหายไปแล้วอ่ะ มันต้องถากก่อนเพื่อน ไม่งั้นมันไม่ค่อยเข้า เออ นั่นไง ว่าแล้ว เห็นไหม มันต้องถากก่อน คำรามแน่เลยว่ะ ไม่คำราม โอ้โห ไม่โดนหัว เฮ้ย ไอ้พวกชั่ว โอ้โห คำรามพอดี มันโกรธแล้วนะฮะ ทีนี้นะฮะ ระวังหางสั้นๆของเขาให้ดีนะครับ ไม่ถึงดาบกูสั้น อืม ติดพาราไลซ์พอดีนะครับ อื้อหือ ถากข้างตัวแล้วมันก็จะแสบๆหน่อยนะนะ ปึ๊บ หางสั้นๆ โอ้ยอย่าสิ่งในตัวมันอีกอะ อ๋อ เออเออเออติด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 ระเบิดติดระเบิดต้องกลิ้งนะฮะกด spacebar กลิ้ง อ่า อะไรมันอยู่ไหนเนี่ยกูงง งงกับทิศทาง ฮัลโหล ฮัลโหลเวอร์ เอ้าไปไหนอะ ว้าวเว้ยกูเอ้ยว้าว <laughs> อะไรห่างก่อนแล้วกัน <laughs> แม่งโคตรว้าวเลย โอเค เราซ่อมอาวุธก่อนนะฮะ โอเคเลย เอาอะไรของมันเนี่ย ว้าย อุ้ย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 ตัวเรืองแสง ตัวเรืองแสง เฮ้ย ตัวเรืองแสง ชิบหายละ มันเอาไว้ มันไม่เอาดีกว่า <laughs> เสี่ยงไปว่ะ จริงๆผมก็จับมาเยอะนะไอตัวกิ้งก่าเรืองแสงอ่ะ จุดเกิดมันก็เกิดบ่อยอยู่ เดี๋ยวนะ ผ้าคลุม โอเค แม่งเอ้ย กูจะเล่น มาชุบน้ำลายก็ว่ะ ขึ้นไปถักกัน ลูกซองจะได้ยิงง่ายๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อื้อหือ ดีนะเอากันไฟมาด้วย ชุดกันไฟ มันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โดดมา นั่นไง โอ๊ย เหี้ย โดดเป็นแมวเลยมึง เฮ้ย อืม กูเคาน์เตอร์ไม่เก่งอ่ะ แต่กูถากเก่งนะเพื่อน เดี๋ยวกูถากให้ สายถาก อืม เพราะว่าการถากนี่มันใช้คมเยอะมากนะ อันนี้ผมเป็นคมม่วงนะ ผมกะมาถากอยู่แล้ว โอ๊ย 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 เพื่อน เพื่อน เพื่อนมึงยิงดูกู อือถากพูนทั้งตัว พูนเลย เอาให้พูน อืม ไม่ถึงอ่ะ โอ้ อื้อหือคำรามพอดี ตัวพุนๆอย่างนี้ เออ โอ้โห ดึงสลิงพอดีบ้าเอ้ย หัก หักทั้งตัว อืม เอา เอา จะตายแล้วเหรอ นี่กูแค่ขึ้นไปถากกันเนี่ยเพื่อน มันหลับแล้วมันหลับแล้วเพื่อนมันหลับแล้วเออนั่นแหละจัดมัน เฟซให้จับให้หันเอาให้หันตกใจ <laughs> นึกว่าให้จับนะเนี่ย <laughs> ถ้าคุยให้จับแล้วกูฆ่ามันนี่คือแบบ โอ้โห เขาด่ากูแน่ <laughs> ปาดเหงื่อ คนที่เล่นเป็นนะดาบยาวเนี่ยเคาน์เตอร์หลบอย่างเท่ ได้เพชรอะไรมั่ง ไหนมาดูดิได้อะไรวะ ว้าว ไอรอนแฮนดี้คราฟ ก็ได้อยู่นะ ไม่เคยได้เปลี่ยนบิวเขาเลยอะชุดเดิมๆอะทุกชุดเลย <laughs> นากาคุก้าดีกว่าไหม ไปไม่ได้เจอ ไม่ค่อยได้เจอตัวดิ้นๆเลย นากาคุก้านี่น่าจะมัน นากาคุก้านี่มันเอาอะไรไปสู้กับมันดีวะ นากาคุก้ามันต้องเจอค้อนมหาปลัย อยู่ตรงไหนนากาคุก้า ไปจะหนอนน้อยพาไปส่งหน่อยหนอนน้อย โอเค เฮ้ยมาถึงแม่งโดดใส่กูเลย ลุก โอเคเนี่ยกูมาเพื่อขี่มึงนี่แหละ จิ้มจิ้มจิ้มย้ายที่ จิ้ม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  กูเอาหัวมึงแบะแน่ย้ายที่ก่อนโอเค จิ้มจิ้มย้ายที่ก่อนโอ้โหเกือบไม่ทัน จิ้มจิ้มจิ้ม อืม ชอบจังเลย อืม อู้ปัดรอบตัวลืมลืมท่ามันต้องจำท่ามอนให้ดีๆอ่ะ เข้าหัวอื้อหืออ้าวไปไหนละ กระโดดมา ติดต้นไม้อะไรของมึงเนี่ย อื้อหือมันจะเท่หน่อย <laughs> จะงับกูเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก มาดมนี่มาดมนี่ อื้อหือ ลบลบ อื้อหือเข้าหัวเน้นๆอื้อหือคำรามพอดีแม่งเอ้ยไป กูไปแล้ว กูลอยมาแล้วกูลอยมาแล้วมันอยู่ตรงนู้น กูขึ้นไปตุ๋ยมัน เนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ยขึ้นไปทางอ่ะขึ้นไปทางอ่ะมันง่ายมากเลยนะถ้ามึงใส่คุมแล้วขึ้นไปทางเนี่ย เนี่ย เนี่ยแล้วก็จับโขกเลยก็ได้เนี่ยเออนั่นแหละ เก็บหิน มึงจะตีไงเข้าวะมึงแม่งไม่ขึ้นไปถากเลยอะ เล่นเป็นปะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเหมาะกันใช้ค้อนมากเลยอ่ะ เอ้านายตายไปแล้วหนึ่ง อี เอ โอ้โหเกี่ยวแค่นี้ก็ไม่โดนเกมราคาแม่งพันกว่าบาท ติดมืน เออแมวมันไม่ค่อยเป่ากันสตันอ๋อแมวก็มึน <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเอาเข้าไปอ่ะ เนี่ยทีนี้แม่งเสือกโดนมอนกูโดดมาตั้งไกลควย โอ้ไปสนใจเขาแทน มึงเล่นกับกูนี่เลือดกูเยอะเออ เอา โอ้ย เกี่ยวแค่นี้มันก็เกี่ยวไม่โดนบ้าบอ บ้าบอที่สุด ตามันเอาตานี่อยู่ โอ้ เฮ้ย นี่กูเกี่ยวไม่โดนจริงๆเหรอเนี่ย ทำไมท่าแอนิเมชันเรามันช้าอย่างวะคนมันอืดจังวะ มึงอัปเดตอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ไป ขกต้นไม้เล่นได้น้องอืม โอ้ยรำคาญจังเลย บางทีก็มีประโยชน์บางทีก็น่ารำคาญแมว มันทำให้ timing เราเสียจังหวะหมดเลยอะ ขึ้นไปถากเพื่อน เนี่ยเนี่ยถากดีลิทอาถาก กูจะตัดหางมึง อืม เป็นจังหวะที่เชี่ยมาก กูจะได้ใช้ท่าไหมเนี่ย หาง เล็งไม่โดนหาง จับได้ไหมเนี่ย ช้า ช้า ไอ้ตัวนี้สู้คนเดียวเราจะดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลี่ยนทิศ เนี่ย มันโดดไปโดดมา เพราะว่ามันมีหลายคนไง มันก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายบ่อย เนี่ยเดี๋ยวมันก็เหนื่อย ขึ้นไปห่างมันเรื่อยๆ ระหว่างมันโดดเนี่ย อ่า นี่ไง โอ้กระจอก โมโห โมโห อืม กดเยี่ยมให้แล้วกัน น่ารำคาญนะมันน่ารำคาญ ลาทารอสมาเหรอ <laughs> ดีนะแม่งไม่มาเมื่อกี้ ก็โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ